สวัสดีครับ จีเอ็ม artto มาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ คลิปใหม่นะครับ มากับ patch ใหม่นะก็ Free Fire patch ใหม่ก็มีการปรับปรุงเยอะแยะมากมายนะครับ หลักๆก็จะเป็นหน้า ยู ไอ ทั้งหมดนี่แหละนะ ก็อาจจะงงๆไปนิดนึง ในช่วงแรก แต่ว่าก็จะชินกันไปเองนะ มันจะทำให้ ตัวล็อบบี้ตัวข้างหน้าที่เรายืนรอกับเพื่อนๆเนี่ยมันดูแบบดู clean ขึ้น ดูสะอาดขึ้น อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็จะรวมๆไปไว้นะ อย่างแบบ ปุ่มด้านล่างซ้ายเนี่ยเขาจะรวมๆอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้มาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อะไรที่ยังใช้อยู่ก็อยู่เหมือนเดิม นะ Free Fire ชอบชวนเพื่อนเล่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะก็จะง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนอีกอย่างอื่นที่ปรับมาใน patch นี้ก็มีเยอะแยะมากมาย อีกอันหนึ่งที่น่าจะ ต้องปรับตัวเยอะคือเครื่องสร้าง Ice Wall เครื่องสร้างกัวนั่นเองก็ไปลองเล่นดูกันได้นะครับ แล้วก็อีกของหนึ่งที่เด็ดๆเลยก็คือเราสามารถเอารูปโปรไฟล์ตัวเองนะกลับมาใส่ได้แล้วนี่เป็นไงเท่ปะหล่อหล่อสุดยอด เอาเป็นว่าช่าง เรื่อง patch ใหม่แล้วกันเรื่อง patch ใหม่ก็เดี๋ยวไปคุยกันในไลฟ์นะครับวันนี้เรามาดูตู้สามตู้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้โกตู้ปืนแล้วก็ตู้ diamond นะครับซึ่งตู้สามตู้เนี้ยก็จะ มาพร้อมกันเลยนะความจริงก็นี่ยังไม่หมดนะเดี๋ยวพี่อัดคลิปไว้ล่วงหน้าประมาณสองชั่วโมงนะเดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะซึ่ง ทีละตู้แล้วกันนะครับสำหรับตู้แรกก็เป็นตู้ Gold Royal นะครับหรือว่าตู้ที่ใช้ตั๋วโกตู้นี้มันดำหมดไปก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรตัว ตู้นะงงอยู่งง ยู ไอ ตัวนี้นะครับก็จะมี ของข้างในคือเป็นชุด คาวบอยนะครับชุดคาวบอย ขอหาก่อน ปั๊บชุดคาวบอยระดับสี ไหนวะ สีม่วง เลื่อนมากัน ฮึบ ฮึบ นี่นะครับ ชื่อว่า Midnight Rider นะเท่เปล่า มีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับชิ้นแรกก็เป็นเสื้อ มันจะเป็นแนวแบบอารมณ์มือปืน ยุคแบบ ยุคคาวบอยนะนี่กางเกง เกงเขาต้องเป็นขามานะขาบานๆ รองเท้านะครับรองเท้าสวยดีมีลายด้วย แว่นตาอย่างเฟี้ยว นะแล้วก็ นี่หมวกคาวบอย หมวกสวยดูดิหมวกเป็นแบบเหมือนเป็น คล้ายๆแบบ ไอ้ที่เป่านินจาใช่ไหม ดาวกระจาย นี่หมวกเท่สุดแล้วอ่ะจริงนะครับอันนี้ก็อยู่ในตู้ โกนะครับตู้โกก็มาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ หนึ่งเดือน เดือนหน้าเนี่ยเดือนจูนมิถุนายนไปถึงวันที่เก้า นะครับ August ก็ยาวๆไปนะสิงหา อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นตู้ Diamond Royal นะครับ Diamond Royal ของเราก็ของเด็ดนะครับ ก็จะเป็นแพ็ค Super Clicker เป็นสี ม่วงเหมือนกัน แพ็คนี้นะครับ นี่ มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกัน ก็คือเสื้อกางเกงรองเท้า แล้วก็หมวกคริกเก็ต นะครับ อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อมาพร้อมถุงมือนะ กางเกง พร้อมสนับรองเท้ารองเท้าสวย นะครับ แล้วก็หมวก ไว้กัน การบาดเจ็บ ความจริงก็อันนี้รองเท้าเนี่ยสวยสุด คือแบบ <laughs> ไม่ได้ว่าเลยนะ แต่ไอชุดตู้ตู้โกเนี่ยไอตั๋วฟรีเนี่ยสวยกว่าชุดนี้ <laughs> ใครอยากใช้ตั๋ว diamond ตั๋วฟ้ามาหมุนนี้ก็ตามใจนะครับ ก็หมุนไปเถอะนะก็ชุดฟรีสวยกว่าเนาะ อ่าตู้นี้จะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนไปถึงวันที่สามสิบนะครับ มิถุนายนก็อยู่กันสามสิบวันเต็มๆสำหรับชุดนี้ ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตู้ปืนแล้วนะครับ ตู้ปืนนี้ก็จะมีปืนเก่าด้วยแล้วก็ปืนใหม่ด้วยนะครับ ปืนเก่าก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีปืนใหม่เข้ามาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีปืนอะไรกันบ้าง ชึบ เออ อาวุธ พลังอาวุธ โอ้เยอะเลยนะครับ ไล่จากปืนเก่าๆก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากปืนหมวดหมู่ ปืน ช็อตกัน สเปซ นะครับ สเปซตัวนี้ก็จะมี ระดับสีฟ้า หาก่อน หาก่อนยากละ ยากละหาไม่เจอละ ฮึบไม่เจอ ฮึบ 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 ฮึบไม่เจอ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบแฮะอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ นะครับสเปซเป็นตัวนี้ The Plague ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วย จำชื่อไม่ได้จำชื่อภาษาไทยไม่ได้ นะจำจำจำชื่อในเซิร์ฟเวอร์ไทยไม่ได้บอกอย่างนี้นะอันนี้อันที่หนึ่ง นะครับ อันที่สอง เอ่อไปหมวดหมู่ ปืนพิเศษบ้าง ปืนพิเศษบ้าง อยู่ไหนวะ เธอ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็จะเป็นตัวนี้ ไม่ใช่ ตัวนี้ ไม่ใช่ ตัวนี้ ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ เอาตัวไหนล่ะ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ คุณว่าตัวนี้แหละนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่นะ แล้วก็ต่อมา มีหมวดหมู่อะไรหาก่อน เยอะเหลือเกิน เป็น sniper แล้วกันนะครับ คาก็จะเป็นตัว Imperial Rome Imperial Rome คือตัวนี้ นี่นะเป็นตัวนี้อาจจะไม่ผิดนะครับ ก็ดีบวก damage สองนะ ของเด็ดอยู่ แล้วก็ต่อมาชึบชึบขอเปิดกันนะ เป็นหมวดหมู่อันนี้ก่อนเดี๋ยว เอ็ม หกสิบ Machine Gun นะครับ Machine Gun ยังมีสองตัวก็คือจะมีตัวที่ชื่อว่า Gold Coat นี่ตัวนี้นะครับหนึ่งตัว ใช่ไหมใช่ แล้วก็อีกตัวคือตัวนี่ Pink Devil นี่นะครับสองตัวไปสำหรับ เอ็ม หกสิบ ในตู้นี้ แล้วก็ปืน เอส เอ็ม จี นะครับ เอส เอ็ม จี ก็จะมี เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า ตัวนี้นะครับ ปืน เอ อาร์ กันบ้าง เอ อาร์ ค่อนข้างเยอะหลายตัวเลยนะครับ เอ อาร์ ก็จะมีสกาตัวนี้นะครับ สกาตัวนี้ตัวที่หนึ่งมีฟาร์มามี เอ เค เอ เค จะเป็นตัวระดับสีฟ้า เอ เค จะเป็นตัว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 นี้นะครับ เอ เค ตัวนี้บวก damage แล้วก็โอ้เมื่อกี้ลืม เอ็ม พี ห้า อีกตัวหนึ่งไปด้วย เอ็ม พี ห้า มีสองตัว เอ็ม พี ห้า จะมีตัวตัวไม่ใช่ ตัวตัวไหนอะตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ damage เหมือนกันแล้วก็เหลือฟาร์มาสฟาร์มาสก็จะเป็นตัวตัวนี้นะครับฟาร์มาสตัวนี้ก็บวก damage แล้วก็ของใหม่นะเก็บไว้สุดท้ายจะให้เราดูกัน จี สามสิบหก เป็นตัวนี้ Fairy Fantasy นะครับ บวกแม่นยำสองความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งแล้วก็ได้ความเร็ว reload เอฟเฟกต์สวยปะเอฟเฟกต์โคตรเท่แบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยๆนะ ตู้อาวุธก็อยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่ง นะครับเดือนมิถุนายนถึงวันที่สิบเดือนสิงหาคมนะครับก็มีเวลาเยอะแยะมากมาย อยากได้อะไรก็ไปจัดการสามตู้นะครับเต็มๆวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย